สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ซิวเองค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะซิวก็จะมาบอกเคล็ดลับนะคะ ในการดูแลผิวหน้าของซิวทำไงให้หน้าดูใสดูเด็กตลอดเวลานะคะ เริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกเลยที่ซิวใช้เป็นประจำเลย นั่นก็คือตัวนี้เลยเป็น grape seed นะคะ เป็นเซรั่มที่สกัดมาจากเมล็ดองุ่น 100% นะคะ ตัวนี้เขาสามารถช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระรอยกินตาต่างๆ นานาช่วยได้เลยนะคะ อย่างที่สองเลยที่ซิวใช้เป็นประจำเหมือนกันเลย ตัวนี้เป็นครีมนะคะ ครีมบำรุงที่ใช้คู่กันกับตัวนี้แหละนะคะ ตัวนี้เป็นอาหารผิวนะคะ ช่วยบำรุงให้ผิวหน้าเนี่ยฟื้นฟูให้ผิวหน้าขาวกลับมาขาวกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ใครที่บอกว่าเจอมรสุมมามากมายเนี่ยก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ กับผิวหน้านี่บำรุงผิวหน้าได้ดีเลยนะคะทำให้ผิวหน้าใสเด้งเด็กด้วยนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้เป็นประจำนะคะ เช้าเย็นแล้วก็ตัวนี้ใช้เป็นช่วงเย็นก็คืออาบน้ำก่อนนอนใช้นะคะ ทาลงไปเลยบำรุงไปนะคะ ตัวนี้ค่ะเห็นผลแน่นอนว่าเพื่อนๆเนี่ยจะสังเกตได้เลยว่าผิวของเพื่อนๆเนี่ยจากที่แบบมีรอยเหี่ยวย่นนะคะ หรือว่ารอยฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยก็จะจางลงไปด้วยนะคะ ใช้คู่กันเป็นประจำรับรองว่าหน้าใสเด้งเด็กแน่นอนค่ะ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ใครที่แบบมองหาไอเทมดีๆที่บำรุงผิวหน้านะคะฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับเกสตี้ตัวนี้เลย บ๊ายบายนะคะ